เมียมิ่งน้องมิ่ง
เฮ้ยแต่งตัวแปลกๆ
เจมิ่งครับ
เจ๊มิ่ง
ซ่อมพัดลมซ่อมพัดลมเจ๊
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้าเจ๊
จ้ะสวัสดีจ้ะ
ซ่อมได้ทุกอย่างปะเนี่ย
ซ่อมได้หมดเลยจ้ะ
ได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่วางซ่อมจมูกอีชุบม่วงเลยดิ
เอาตัดทิ้งอย่างเดียวจ้ะ
เก่งนะเนี่ย
เก่งเลย
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้ทำได้ทุกอย่างจ้ะ อย่าส่องกูมาก
แต่งตัวกูก็ปวดหัวแล้ว
เริ่มเลย
นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ของขึ้นแล้วเนี่ย
ของขึ้นเหรอ
มันจะมีอยากซ่อมพัดลมจัง
นุ่งมาของขึ้น
สักมาเหมือนกันเลย
สักอะไรกันเนี่ย
สักไอ้บ่อกุ้งจัง
ใจเย็นดิสักบอก
สักไว้ตรงสะดือเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นนะสงบสตินะของมันแรงนะโอ๊ย พนาดเนี่ยไอ้น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สักอะไรนะมิ่ง
สักไมโครอ่ะ
เดี๋ยวค่อยขุดดิ
จะขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
กูจะเพิ่งมาขุดตอนนี้
จะไปเลี้ยงเป็ดไหม
ใจเย็นนะใจเย็นนะน้องนะตั้งสตินะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยนี่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะ แล้วของลงเลยทีไหม
มีของดีเลย
ผู้ใหญ่เป็นไร
ของขึ้นแล้วนี่
ใจเย็นดิ
หักมา
สักอะไรอ่ะ
จิงจกสะดุ้งปี้ ของขึ้นไม่ได้เลย
จิงจกสะดุ้งปี้ใจเย็นนะผู้ใหญ่
เอวเมื่อกี้นี่ต้องแอร์แล้วนะพี่นะ
แสดงว่าเจ๊เขามีของปรากฏหัวปุ๊บ
อะไรเดี๋ยวที่จบได้ไหมเนี่ย
อันตรายนะไม่ดีดีดีตั้งสติหน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอ้โหผู้ใหญ่ห่วงนะดู
ผู้ใหญ่มีของกูไม่ได้มีของหรอกมึงรู้มาก
พี่ไปไหนอ่ะ ของขึ้นของขึ้น
อีจกไง
เมียก็อยู่นี่ทำไมไม่ซุกเมีย
โอ้โหไม่ไหวแล้วเห็นมึงแล้วตุ๊กแกสะดุ้งปีไม่ไหวแล้ว ที่มึงลงอ่ะ
โอ้โหเบรกเสียใจ
รักเมียสุดหัวใจ ตื่นเช้าสิ พ่อเจ้าได้กับเขาไปทั่ว มัวกับเขาไปหมด แม่เจ้าจับได้ก็ไม่สลดสุดลันทดปนปีวันนั้นไปเล่นที่ลพบุรีก็